อาชีพคนทำเว็บตายแล้วหรือยังในยุคที่มีเครื่องมือ drag and drop เยอะแยะเต็มไปหมด วิดีโอนี้ผมจะพาทุกคนมาคลายข้อสงสัยกันครับ สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนนะครับเข้าสู่ปฏิภาณ Channel นะครับวิดีโอนี้ผมจะพาทุกคนนะครับมาคลายข้อสงสัยกันว่าอาชีพคนทำเว็บตายหรือยังนะครับเพราะว่าผมเนี่ยเจอคำถามนะครับเยอะมากว่าผมอยากจะเริ่มต้นเรียนเขียนเว็บนะครับแต่ผมกลัวว่ามันจะไม่มีงานทำนะครับหรือว่าเครื่องมือต่างๆเนี่ยอย่างเช่นเครื่องมือ drag and drop เนี่ยนะครับที่ช่วยให้เราเนี่ยทำ Website ได้ง่ายขึ้นเนี่ยมันจะมาแย่งงาน web developer หรือเปล่านะครับซึ่งผมเคยเจอคำถามนะครับว่าทำไมเราต้องเขียนโค้ดด้วยในเมื่อเราเนี่ยสามารถใช้โปรแกรมหรือว่าเครื่องมือที่จะช่วยให้เราเนี่ยทำ Website ได้ง่ายขึ้นนะครับอย่างเช่น Website อย่าง Squarespace Wix Weebly นะครับผมทุกคนจะเห็นว่า Website พวกนี้นะครับเขาสามารถทำให้เราเนี่ยสร้าง Website ได้ง่ายมากเลยนะครับเพราะว่ามีเครื่องมือในการลากวางหรือว่า drag and drop ให้เราเรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับซึ่ง Website พวกนี้นะครับจะมีค่าใช้จ่ายรายเดือนนะครับเราสามารถที่จะเลือกธีมที่มีอยู่แล้วนะครับแล้วก็แค่ใส่ตัวหนังสือนะครับหรือว่า element ต่างๆที่เราต้องการได้นั่นเองนะฮะใส่รูปภาพนะครับหรือจะใส่ส่วนอื่นๆเพิ่มเติมก็ได้นั่นเองนะฮะซึ่งตรงนี้ก็แล้วแต่เครื่องมือแต่ละเจ้านะครับว่าเขามีให้เรามากน้อยขนาดไหนนะฮะข้อดีของ Website แล้วก็เครื่องมือพวกนี้นะครับก็คือมันมีราคาถูกนะฮะถูกกว่าไปจ้างคนทำเว็บนั่นเองนะครับแล้วก็เครื่องมือเนี่ยสามารถใช้งานได้ง่ายนะครับเราเนี่ยไม่จำเป็นต้องรู้เรื่องของการเขียนโค้ดเลยนะครับแล้วก็เราสามารถที่จะทำ Website เนี่ยให้มัน responsive ก็คือรองรับทุกขนาดหน้าจอได้ด้วยนั่นเองนะฮะส่วนข้อเสียก็คือมันจะเหมาะกับ Website ที่เอาไว้แสดงข้อมูลทั่วๆไปนะครับแล้วก็แพลตฟอร์มพวกนี้เนี่ยบางเจ้าใช้ JavaScript ทำทั้งหมดเลยนะครับเพื่อให้มันเนี่ยสามารถปรับแต่งได้หลายรูปแบบนั่นเองนะครับมันเลยทำให้เกิดผลกระทบก็คืออย่างเช่นเรื่องของ SEO นะครับแล้วก็อาจจะทำให้ Website เนี่ยช้าได้นั่นเองนะฮะซึ่งในปัจจุบันนี้นะครับก็มีคนที่รับทำนะครับ Website แบบนี้นะครับโดยคิดค่าพัฒนาถูกๆแล้วก็ไปใช้ระบบพวกนี้ให้ลูกค้านะครับหลังจากนั้นเนี่ยก็เก็บค่าดูแลรายเดือนแทนนั่นเองนะฮะทีนี้อีกตัวหนึ่งนะครับก็คือจะเป็นเครื่องมือกึ่งสำเร็จรูปนะครับแต่ว่าต้องใช้ความรู้ทางด้าน programming เนี่ยมาช่วยด้วยนั่นเองนะครับอย่างเช่น Webflow นะครับซึ่งเครื่องมือตัวนี้เนี่ยมันจะเหมาะมากนะครับกับดีไซเนอร์ที่หัดใช้นะครับคือไม่ค่อยเก่งเรื่องเขียนโค้ดกำลังเรียนรู้การเขียนโค้ดเนี่ยเพราะว่ามันสามารถที่ทำให้เราเนี่ยมี Website ตามที่เราต้องการได้นั่นเองนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเป็นโปรแกรมเมอร์และเราสามารถเขียน HTML CSS JavaScript ได้คล่องเนี่ยมันก็จะมีประโยชน์กับงานโปรแกรมเมอร์ในระยะยาวมากกว่านะครับทีนี้มาเปรียบเทียบกันนะครับระหว่างเราใช้เครื่องมือทำ Website กับจ้างคนทำ Website ว่ามันแตกต่างกันยังไงนะฮะความคิดเห็นของผมนะครับก็คือถ้าเกิดว่าทุกคนเนี่ยต้องการได้ Website ที่มันมีการจัดการได้ง่ายนะครับแก้ไขข้อมูลได้ง่ายหน้าตาโอเคนะครับสามารถแสดงผลบนมือถือ รองรับทุกขนาดหน้าจอได้ แล้วก็ค่าใช้จ่ายไม่สูงเนี่ยนะครับ ผมก็แนะนำว่าทุกคนเนี่ยสามารถใช้เครื่องมือพวกนี้ได้ในการช่วยทำเว็บไซต์นั่นเองนะครับ แต่ตรงเนี้ยพวกเครื่องมือพวกนี้นะครับมันก็จะมีข้อเสียอยู่ก็คือ ถ้าเกิดว่าเราต้องการที่จะทำดีไซน์เพิ่มเติมหรือว่าเพิ่มฟีเจอร์อะไรเข้าไปเนี่ยมันจะทำได้ยากนั่นเองนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดเราไปจ้างคนที่เขารับพัฒนาเว็บไซต์รับพัฒนาเว็บแอปพลิเคชันเนี่ยนะครับมันก็สามารถที่จะปรับแก้ไขแล้วก็เพิ่มฟีเจอร์ได้ง่ายกว่านั่นเองนะครับ แต่ถ้าเราใช้เครื่องมือสำเร็จรูปเนี่ยบางทีมันไม่สามารถที่จะทำได้เลยนะครับ มันเลยส่งผลให้เราเนี่ยอาจจะต้องทำการย้ายแพลตฟอร์มเลยนะฮะ แล้วก็ถ้าหากเราต้องการดีไซน์ที่เป็น custom made ก็คือสร้างขึ้นมาเองเนี่ยนะครับแบบเป็นเฉพาะของตัวเองนะครับให้มันเป็นเอกลักษณ์เนี่ยนะครับแน่นอนว่าปัจจุบันนี้มันก็ยังไม่ค่อยมีเครื่องมือที่สามารถที่จะแปลงดีไซน์ได้สมบูรณ์นะครับแบบ 100%นะครับก็คือตรงนี้เราก็มีความจำเป็นที่จะต้องเขียนโค้ดให้เป็นนะครับก็อย่างเช่นแปลงไฟล์ดีไซน์ PSD มาเป็น HTML CSS JavaScript นั่นเองนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยมันก็ขึ้นอยู่กับธุรกิจของทุกคนด้วยนะครับว่าทุกคนใช้เว็บไซต์ทำธุรกิจแบบไหนนะครับถ้าเกิดว่าเป็นธุรกิจเล็กๆนะฮะอยากได้เว็บไซต์ที่เอาไว้แสดงผลข้อมูล ไม่ต้องการฟีเจอร์อะไรเพิ่มเติมนะครับการใช้เครื่องมือทำเว็บไซต์เนี่ยก็สามารถตอบโจทย์ทุกคนได้นะครับแต่ถ้าเกิดเป็นธุรกิจขนาดกลางถึงใหญ่เนี่ยนะครับแล้วธุรกิจเราเนี่ยมันต้องการที่จะมีฟีเจอร์อะไรเพิ่มเติมนะครับอย่างเช่น ระบบการจองสินค้าแบบพิเศษนะครับหรือว่าต้องการเก็บข้อมูลส่วนต่างๆเพิ่มเติมเนี่ยนะครับผมก็คิดว่าเราควรที่จะจ้างนะครับนักพัฒนาที่เขาเป็นมืออาชีพนะครับมาพัฒนาระบบตรงนั้นจะดีกว่านะครับซึ่งในปัจจุบันนี้นะครับโจทย์ในการทำเว็บไซต์ในปัจจุบันเนี่ยมันก็อาจจะยากขึ้นนะครับเพราะว่าถ้าเป็นโจทย์เว็บไซต์ง่ายๆเนี่ยเราก็สามารถใช้เครื่องมือพวกนี้ในการแก้ปัญหาได้เลยนะครับซึ่งตรงนี้ผมก็มองว่าเป็นเรื่องปกตินะที่เราเนี่ยจะต้องเจอนะครับเพราะว่าเราอยู่ในสาย IT เนี่ยเราควรที่จะพัฒนาตัวเองตลอดเวลานั่นเองนะครับถ้าเกิดว่าเราอยู่เฉยๆเนี่ยก็เหมือนกับการที่เราถอยหลังไปทุกวันนะฮะดังนั้นผมเลยอยากจะให้ทุกคนนะครับอย่าคิดว่าตัวเองเนี่ยเป็นแค่คนรับทำเว็บไซต์นะฮะเราควรศึกษา skill เรื่องอื่นๆด้วยนะครับอย่างเช่นเรื่องการตลาดนะครับเรื่องการวิเคราะห์ต่างๆนะฮะการดีไซน์นะฮะซึ่งมันก็อาจจะทำให้เราเนี่ยโดดเด่นแล้วก็แตกต่างจากคนอื่น แล้วก็ทำให้เราเนี่ยสามารถเอาตัวรอดได้ในตลาดทุกวันนี้นั่นเองนะฮะทีนี้มาถึงคำถามนะครับที่ว่าอาชีพคนทำเว็บไซต์เนี่ยตายหรือยังนะครับซึ่งผมจะมีทวิตตรงนี้นะครับให้ทุกคนเนี่ยดูนะครับทวิตตัวแรกนะครับก็คือจากคุณแมทธิวนะครับเขาบอกว่า you can also buy scissors, clippers, color toner anywhere and yet salon still exist for a reason ตรงนี้ก็แปลง่ายนะครับเราเนี่ยสามารถซื้อกรรไกรได้ที่หนีบผม หรือว่ายาย้อมผมได้ทุกที่นะครับแต่ร้านทำผมเนี่ยก็ยังอยู่ได้นะฮะเป็นทวิตที่น่าสนใจมากนะครับก็คือถึงแม้ว่าจะมีเครื่องไม้เครื่องมือต่างๆนะครับขายให้คนเนี่ยซื้อกันได้นะครับแต่ว่าเราก็อาจจะต้องใช้บริการร้านตัดผมอยู่ดีนั่นเองนะฮะทีนี้มาดูทวิตที่2นะครับก็คือ cheap and small budget web development is in trouble. However, good programmers will be in demand ตรงนี้คุณชอนพูดได้ดีนะครับ ก็คือคนที่รับทำเว็บไซต์เล็กๆเนี่ยนะครับจะเจอคู่แข่งเป็นเครื่องมือออนไลน์เหล่านี้นะครับ แต่ว่ามันก็ยังไม่มีเครื่องมืออะไรที่จะมาแทนโปรแกรมเมอร์เก่งๆได้นั่นเองนะครับ ทีนี้มาดูทวิตต่อไปนะครับทุกคน คุณเจสพูดไว้นะครับว่า automation will never replace the real thing as long as there are people building websites will need web devs นะฮะ ตรงนี้เนี่ยก็คือเครื่องมืออัตโนมัติเนี่ยนะครับมันไม่สามารถที่จะแทนคนทำ Website ได้หรอก ซึ่งหลายๆ คนรวมถึงตัวผมเองนะครับก็อาจจะมีความคิดแบบนี้นะครับว่าเครื่องมืออัตโนมัติเนี่ยไม่สามารถที่จะมาทำงานแทนคนได้นะครับ ซึ่งจริงๆ ตรงนี้ก็ถูกนะครับ แต่ในอนาคตเนี่ยผมมองว่ามันอาจจะเป็นไปได้ก็ได้นะครับ เพราะว่าขึ้นอยู่กับเวลามันจะช้าหรือว่าจะเร็วนะครับ ทีนี้มาดูทวีตสุดท้ายนะครับ ก็คือ web dev like design, web UX etc won't die. It will just become more specialized and professional. There's work in the hard custom props. ตรงนี้ก็คือคนทำเว็บเนี่ยมันจะเหมือนกับอาชีพดีไซน์ที่จะไม่ตายนะครับ แต่ว่ามันจะเป็นสายงานที่ต้องการความเชี่ยวชาญมากขึ้นนั่นเองนะครับ ซึ่งตรงนี้ผมก็มองว่าจริงนะครับ เพราะว่าสายอาชีพคนทำ Website แบบเราเนี่ยนะครับ มันจะไม่มีวันหมดความต้องการจากตลาดนะครับ แต่มันจะกลายเป็นอาชีพที่ต้องการความเชี่ยวชาญมากขึ้นนั่นเองนะครับ ซึ่งปัญหายากๆ แล้วก็ปัญหาเฉพาะที่เราเจอในธุรกิจเนี่ย มันก็ยังคงต้องการมนุษย์ที่เชี่ยวชาญเข้าไปแก้ปัญหาตรงนั้นนะครับ ซึ่งคอมพิวเตอร์เนี่ยก็อาจจะมาแทนตรงจุดนี้ได้ยากมากๆนะครับ ดังนั้นสุดท้ายเลยนะครับทุกคน ผมก็อยากแนะนำทุกคนว่าสำหรับใครนะครับที่กำลังเรียนทำ Website อยู่นะครับ และกำลังคิดว่าจะหางานทำ Website ยังไงดีนะครับ ผมเนี่ยอยากจะแนะนำทุกคนว่าลองหาทางที่ตัวเองเนี่ยรู้สึกว่าอยากเชี่ยวชาญที่สุดนะครับ เพราะว่ามันจะทำให้เราเนี่ยมีโอกาสหางานได้ง่ายมากนะครับ โลกเราตอนนี้นะครับมีคนที่มีความสามารถหลายอย่างนะครับ แต่ว่าไม่สุดเยอะนะครับ ซึ่งก็จะมีบางคนที่พอเห็นเทคโนโลยีใหม่ ๆมานะครับ ก็แบบอยากจะรีบใช้นะครับ โดยที่เราเนี่ยยังไม่ทันเก่งเทคโนโลยีตัวเก่าเลยนะครับ เพราะฉะนั้นผมเลยคิดว่าคนที่มีความเชี่ยวชาญทางด้านใดด้านหนึ่งมากๆเนี่ยนะครับ จะมีที่ยืนแน่นอนนะครับ ก็สำหรับวิดีโอนี้ครับอยากจะฝากทุกคนไว้ตามนี้นะครับ คิดเห็นอย่างไรก็สามารถคอมเมนต์มาด้านล่างวิดีโอได้นะครับ หากชอบวิดีโอนี้ครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับแล้วรอติดตามชมวิดีโอตอนต่อไปนะครับ แล้วเจอกันวิดีโอหน้าครับผมสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ สำหรับใครนะครับที่ต้องการ support ช่อง PatiphanPhengpao นะครับ ตอนนี้เนี่ยทุกคนก็สามารถที่จะสมัครสมาชิกช่องได้แล้วนะครับ เพียงเดือนละ 35 บาทเท่านั้นนะครับ ก็จะเป็นส่วนช่วยเหลือเป็นกำลังใจให้ผมเนี่ยผลิตคอนเทนต์ดีๆ แบบนี้ต่อไปนะครับผมขอบคุณทุกคนที่ support และก็รับชมวิดีโอเสมอมานะครับ ยังไงผมก็จะผลิตเนื้อหาดีๆ แบบนี้ต่อไปให้ทุกคนเนี่ยได้ศึกษากันนะครับผมแล้วเจอกันครับ